สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบกับลุงปิ่งทีวีอีกแล้ว วันนี้ มีกิจกรรมใหม่มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าพเนจรเริ่มต้นที่1คูปองมาพบกับ skin โอ้โหยอนคาเฟนี่ สุกราไวโอเลต กล่อง skin 100% 99 คูปองก็มีไปดูกันทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ลุงสุ่มไปแล้ว1ครั้งตอนนี้ ยังไม่ได้อะไรได้แต่รูนมา เราลองไปดูที่ กิจกรรมนี้รับกันหรือยังทุกคนตอนนี้ ลุงมีแล้ว3ตัวแต่ว่า3ตัวนี้ ลุงไม่มีเพราะว่าไม่มีตังค์ กิจกรรมนี้ยาน ทันจิโร่ทุกคนมีกันหรือยัง และไม่ว่าจะเป็น skin ของมูราดนี้ทุกคน มีกันหรือยัง ไป ลุงจะมาโฟกัสที่ กิจกรรมนี้นะทุกคนนะกดผิด อยู่ไหนกันอยู่นี่ อยู่นี่นี่เองนี่ทุกคน949คูปองมา ลองมาลุ้นกันดูทุกคนว่ามันจะออกอะไร ลุงจะเปิดให้ดูก่อนเป็น เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ดูในการสุ่ม จัดไป เปิด ขอให้ได้ออก skin ดีๆหน่อย โอ้โห หา นี่ skin ของวอลคาร์ด โอ้โหลุงอยากได้อันนี้ ลุงคิดว่ามันจะออกดีๆหน่อยโอ้โห นอ อันบ่ออกให้เลยนี่กิจกรรมวงแหวนเวทก็มีทุกคนสุ่มกันหรือยัง มีให้เลือกทั้งอารัมนาตยา อามิรี จีน่า วงแหวนหน้าร้อนก็มีทุกคน ลองไปสุ่มกันได้เลย ลุงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อทุกคน แต่พบกันใหม่